เออ
เออ
อยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับ
เอ่อ โดยปกติแล้วก็ทำทำบุญกับเด็กๆอะครับ
เรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะรู้สึกว่า เอ่อการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตเพราะรู้สึกว่าคนที่มีการคนที่มีโอกาสทางด้านการศึกษา
อืม
ก็จะมีโอกาสทางด้านชีวิตมากมากขึ้น
สี่สิบใช่ไหมคะ สี่สิบค่ะ สี่สิบตัวหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆดาราเดลี่ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ดาราเดลี่นะครับอยู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ เพราะว่าแฟนคลับเยอะมากเลย ก็เพื่อจะได้นำเสนอข่าวผมแล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆด้วยนะครับ
อืมเห็นรูปถอดเสื้อคือว้าวมาก
เหรอ เดี๋ยวมีว้าวกว่านี้อีก
อืม มัน
เดี๋ยวมีว้าวกว่านี้อีก
ขั้นไหนว้าวแบบไหน
ว้าว ว้าว
ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
ว้าว ว้าว แรงมาก เราด้วย
ไงบ้าง อันนี้เป็นปีแรกของฟิล์มเลยความรู้สึกแล้วก็โครงการที่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟิล์ม
ปีแรกของผมครับใช่ครับดีใจมาก จริงๆจริงๆดีใจมากเลยครับที่ทางสุดสัปดาห์ชวนผมมาร่วมโครงการนี้เพราะว่าปกติอ่ะเป็นคนที่ชอบทำ
ครับ
charity อยู่แล้วจะทำถ้ากับแฟนคลับก็จะรู้ว่าแบบทำทุกปี
อืม อ๋อก็จะมีกิจกรรมร่วมกับแฟนๆอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกดีใจมากที่แบบทางสุดสัปดาห์เชิญผมแล้วก็เพื่อนๆน้องๆอีกมาอีกสามคน จริงๆจริงๆมีคนหนึ่งแต่ว่ามาไม่ได้
ครับผม อ่าอ่า
ก็ คือ ผมรู้สึกดีใจอะครับดีใจที่แบบรู้สึกว่าได้มาเป็นผู้ให้ เพราะว่าเรารู้สึก
อืม
ผมผมผมรู้สึกเสมอว่าเวลาเวลาที่ได้ให้เราเรายิ่งได้อะมันบางทีมันอาจจะไม่ได้มามาเป็นสิ่งของเงินทองแต่มันคือความสุขที่ได้
อ่ะจริงจริงความรู้สึกของคนให้ด้วยเนาะ
อืมอืม ถ้า ถ้าฟิล์มเป็นคนที่รักกันให้พี่ขอยืมสักห้าพันก่อนได้ไหมจ๊ะ
ครับครับครับฟิล์มมาคนดีคุณนะคนไม่ดี
เห็นเขาอยากให้
และยืมต่อหน้าทารกำนันด้วย
ให้ประชาชนรู้
ให้รู้กันไปเลย
ให้รู้กันไปเลยเออ
เออ พี่ว่าถ้าจะให้ห้าพันนะเอาไปช่วยคนดีกว่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวชวนพี่นุ้ยเขาไปร่วมทำบุญด้วยก็ได้เออ
เออเอออยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับ
เอ่อ โดยปกติแล้วก็ทำทำบุญกับเด็กๆอะครับ
เรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะรู้สึกว่า เอ่อการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตเพราะรู้สึกว่าคนที่มีการคนที่มีโอกาสทางด้านการศึกษา
อืม
ก็จะมีโอกาสทางด้านชีวิตมากมากขึ้น
ครับ
เออเออ
ทำไมพูดเรื่องนี้แล้วหันไปมองสามคนนี้ทำไมล่ะครับผมมีอะไรบ้างฟิล์มมีอะไรในใจกับสามคนแล้ว
ไม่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 มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มีเอออะไรกูหยิบหยิบไปทำไม
ยึดไปวันหลังจะส่งไมค์ให้เขา
การขอพูดนิดเดียว
บาส อะไร
เออ
ผมว่าฟิล์มมันไม่มีแต่คุณสองคนน่ะมีอะไรแน่ๆ
เออ ไม่ไม่ผมไม่มีผมไม่มีผมเห็นจังหวะตาเขามองไปพอดีผมเป็นห่วงไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออ กำไมค์ไว้ให้